อยากฟันขาวด้วยวิธีฟอกสีฟันด้วยตัวเองที่บ้านไหมคะ วิธีการฟอกสีฟันขาวด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ เป็นวิธีที่หมอแนะนำที่สุดนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนสีฟันให้ขาวขึ้นได้มากๆเลย แล้วก็เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดนะคะ อยากรู้แล้วว่าทำยังไง ไปดูในคลิปกันได้เลยค่ะ การฟอกสีฟันแบบทำที่บ้านนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ทำด้วยตัวเองซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยค่ะ ก็จะต้องให้คุณหมอทำให้นะคะ จะเป็นตัวถาดฟอกสีฟันที่เราจะต้องพิมพ์ฟันมาก่อน แล้วตัวถาดเนี่ยก็จะเป็นถาดเฉพาะบุคคลที่พอดีเดะเลยกับฟันของเรานะคะ ส่วนตัวน้ำยาเนี่ยค่ะ คุณหมอก็จะเลือกใช้ให้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โดยมากแล้วนะคะ น้ำยาฟอกสีฟันนะคะ มันจะเป็นสารคาร์บาไมด์เปอร์ออกไซด์นะคะ แล้วก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ สารพวกนี้ค่ะก็จะช่วยขจัดคราบสีออกจากตัวฟันได้นะคะ แล้วก็บางยี่ห้อเขาก็จะมีการใส่สารที่เป็นแคลเซียมฟอสเฟตเข้ามาเป็นส่วนผสมด้วย ก็จะเป็นสารที่ช่วยป้องกันและลดอาการเสียวฟันค่ะ สำหรับขั้นตอนการฟอกสีฟันด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เริ่มจากการที่มาพบหมอก่อนนะคะ หมอก็จะต้องตรวจดูว่าฟันเราสามารถฟอกได้ไหม มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ บางคนถ้ามีหินปูนขึ้นเยอะมากๆเลย ก็จะแนะนำให้ขูดหินปูนก่อนนะคะ รวมถึงถ้ามีปัญหาเช่น มีฟันผุขนาดใหญ่นะคะ มีโรคเหงือกอักเสบมากๆ ถ้ามีปัญหามากๆเหล่านี้ก็จำเป็นจะต้องรักษาก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าฟันเรามีสุขภาพที่ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วก็สามารถที่จะเริ่มฟอกได้เลยค่ะ โดยที่นะคะขั้นตอนแรกของการฟอกสีฟันนะคะ หมอจะพิมพ์ฟันนะคะ บางคนอาจจะเคยพิมพ์แล้วนะคะ ถ้าคนที่เคยจัดฟันเคยพิมพ์ฟันเคยพิมพ์รีเทนเนอร์อยู่แล้ว ก็คือพิมพ์ฟันเหมือนแบบนั้นเลยนะคะ ก็จะปั๊มแบบพิมพ์ฟันออกมานะคะ แล้วก็มาทำการทำตัวถาดฟอกสีฟัน เพราะฉะนั้นถาดฟอกสีฟันอันนี้ก็จะพอดีเป๊ะเลยกับฟันของเรานะคะ พอได้ถาดฟอกสีมาแล้วนะคะ จะมี 2 ชิ้นนะคะ อันบนและอันล่างนะคะ หมอให้ดูตัวอย่างนะคะ จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ จริงๆเนี่ยหน้าตาคล้ายๆรีเทนเนอร์แบบใส แต่ความแตกต่างก็คือถ้าเป็นรีเทนเนอร์ใสมันจะแข็งเป๊กเลย แข็งอยู่ทรงเลย แต่ว่าถ้าเป็นถาดฟอกสีฟันมันจะมีความยืดหยุ่นใส่สบายกว่านะคะ ไม่ได้มีหน้าที่ในการคงสภาพฟันได้นะคะ แต่ว่าหน้าที่ของเขาก็คือการใช้ฟอกสีฟันนะคะ จะได้รับไป 2 ชิ้นแบบนี้ก็คือฟันบนและฟันล่าง วิธีการสังเกตก็คือถ้าเป็นฟันบนซี่ฟันก็จะใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นฟันล่างก็จะซี่เล็กนิดนึงอย่างนี้นะคะ วิธีที่จะใส่นะคะ ถ้าเป็นด้านบนก็จะหงายขึ้นแล้วก็เข้าไปท่านี้เลยนะคะ ส่วนฟันล่างนะคะก็คือคว่ำถาดลงแล้วก็เข้ามาท่านี้นะคะ มันก็จะมาอยู่ในปากของเราแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพิมพ์ฟันแล้วได้ถาดไปแล้วก็ลองใส่ดูก่อน มันก็จะต้องพอดีเป๊ะเลยกับฟันของเรานะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการฟอกสีฟันนะคะ นอกจากมีถาดเฉพาะบุคคลเรียบร้อยแล้วที่พิมพ์มาจากฟันของเรานะคะ การฟอกสีฟันก็จะต้องมีน้ำยาฟอกสีหรือเรียกว่าเจลฟอกสีฟันนะคะ อันนี้อาจจะมีมากมายหลายยี่ห้อนะคะ แต่ว่าวิธีการเลือกที่ถูกต้องก็คือต้องเป็นยาฟอกสีที่จ่ายโดยทันตแพทย์นะคะ ไม่เหมือนกับการที่จะซื้อได้ตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ อาจจะมีสารที่เป็นอันตรายหรือว่าไม่มีประสิทธิภาพได้นะคะ เพราะฉะนั้นหมอก็คือแนะนำให้ซื้อกับทันตแพทย์นะคะ เดี๋ยวหมอจะให้ดูตัวน้ำยานะคะจะสังเกตได้ว่ามันจะเหมือนเป็น2หลอดที่แยกกันนะคะ มันจะเป็นหลอดคู่กันที่ฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้ฟันขาวอีกตัวหนึ่งเป็นฝั่งเร่งปฏิกิริยานะคะ แล้วก็จะมีหัวต่อมาแบบนี้นะคะ ตัวน้ำยาฟอกสีฟันนะคะ จะมีช่องแบ่งเป็นขีดนะคะ แต่ละขีดเนี่ยค่ะเป็นการที่จะช่วยเรากะปริมาณในการใช้นะคะ1ขีดเนี่ยก็คือ1ครั้งที่ใช้ 1 ครั้งของหมอหมายถึงทั้งฟันบนและฟันล่างนะคะ เราใส่น้ำยาที่ฟันบน 8-10 ซี่ ใส่น้ำยาที่ฟันล่าง 8-10 ซี่ ทั้งบนและล่างรวมกันแล้วเนี่ยเราจะหมดน้ำยาไป1ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวขีดจะเป็นตัวช่วยเรากะปริมาณ เพราะฉะนั้นใน1หลอดเนี่ยแล้วแต่ยี่ห้อ สมมุติยี่ห้อเนี่ยเขาแบ่งมาได้แบบนี้ก็หมายความว่าใน1หลอดเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ6ครั้งก็คือ1ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้งตามนี้นะคะ ในความเป็นจริงพอเอาไปใช้งานแล้วใช้ได้ประมาณ 6-7 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ได้ไม่ถึงแปลว่าใช้เยอะเกินไปนะคะ ปริมาณน้ำยาที่เยอะเกินไปไม่ได้ทำให้ขาวขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาใส่น้ำยาเยอะเนี่ย เวลาที่เอาไปใส่ในช่องปากแล้วอ่ะ มันจะล้นขึ้นไปกองที่เหงือกก็ไม่ได้ช่วยให้ขาวขึ้น แถมบางทีอาจจะไประคายเคืองที่เหงือกรู้สึกเจ็บๆแสบๆที่เหงือกได้ค่ะ อย่าใส่น้ำยาเยอะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นการฟอกสีฟันแบบทำที่บ้านเนี่ยเป็นการฟอกสีฟันที่หมอแนะนำมากๆ เพราะนอกจากจะถูกกว่าแล้วก็ยังขาวกว่ามากๆ แล้วก็ยังขาวคงทนกว่ามากๆเลยด้วยนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ การฟอกสีฟันแบบทำที่บ้านเนี่ยถ้าเทียบแล้วมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าการฟอกสีฟันในคลินิกมากๆเลย เราเริ่มขั้นตอนแรกที่มาตรวจฟันเรียบร้อยแล้ว พิมพ์ฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคุณหมอก็จะสอนวิธีใช้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ เวลาเราจะเริ่มฟอกสีฟันนะคะ การฟอกสีฟันจะต้องมีเวลาทำ2ชั่วโมงนะคะ เราจะทำช่วงเวลาไหนก็ได้ตามสะดวกจะเช้าสายบ่ายเย็นตามสะดวกได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลาก็สามารถที่จะใส่ถาดฟอกสีฟันแล้วนอนไปเลยได้นะคะ เพราะฉะนั้นหมอขอระยะเวลาของการฟอก2ชั่วโมง ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆก็คือใส่นอนได้นะคะ เวลาที่เหมาะสมที่คนส่วนใหญ่มักจะฟอกกันเป็นหลังมื้ออาหารเย็นนะคะ สมมติเราทานอาหารเสร็จ1ทุ่มนะคะ เราอาจจะเริ่มฟอกแบบว่า1ทุ่มถึง3ทุ่มแล้วก็ถอดถาดออกแล้วก็เข้านอนตามปกติได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ทำอะไรจะฟอกกลางวันก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหานะคะ เวลาจะฟอกสีฟันขั้นตอนแรกให้เริ่มจากการแปรงฟันใหม่เสมอเลยนะคะ ไม่ว่าเราสมมติตอนเช้าเราแปรงไปแล้วเราจะมาฟอกตอนบ่ายก็ต้องแปรงใหม่เสมอเลยนะคะ ตัวฟันเนี่ยจะต้องสะอาด เวลาที่ฟอกแล้วตัวน้ำยาจะต้องสัมผัสกับผิวหน้าฟันที่สะอาดไม่มีตัว คราบมาขวางกั้นที่จะทำให้ประสิทธิภาพของการฟอกสีฟันลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นแปรงฟันก่อนเสมอนะคะ เป็นขั้นตอนที่1นะคะ ส่วนขั้นตอนที่2นะคะคือการใส่น้ำยาฟอกสีฟันหรือเจลฟอกสีฟันลงไปที่ตัวถาดนะคะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือเปิดจุกที่ปิดไว้ออกนะคะ แล้วก็ดันน้ำยาไปที่ผิวด้านหน้าที่เราจะฟอกเวลาเราฟอกอะค่ะ เราไม่ได้ฟอกแบบทั้งซี่นะคะ เราจะฟอกเฉพาะผิวหน้าของฟันนะคะ เพราะฉะนั้นด้านที่เราจะฟอกเนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำยาที่ด้านนี้นะคะ เวลาใส่น้ำยาก็คือดันน้ำยาไปเป็นจุดเล็กๆที่ประมาณกึ่งกลางของด้านหน้าผิวที่เราจะฟอกนะคะ ใส่เป็นจุดเล็กๆไม่ต้องเยอะนะคะ การใส่น้ำยาเยอะไม่ได้ช่วยให้ขาวขึ้นนะคะ เวลาเราใส่เข้าไปที่ตัวฟันมันก็จะล้นออกไปที่เหงือกก็เป็นการเปลืองไปเปล่าๆประโยชน์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นดันน้ำยาออกไปเป็นจุดกลมๆเล็กๆประมาณหัวไม้ขีดหรือเท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ ไปที่ผนังด้านหน้านะคะหมอมักจะแนะนำว่าไม่ต้องใส่ที่ฟันกรามใหญ่2ซี่ท้ายนะคะ เพราะว่าเป็นซี่ที่เรายิ้มเราไม่เห็นไปถึง2ซี่นี้อยู่แล้วนะคะ จะได้เป็นการประหยัดน้ำยานะคะ ให้เริ่มต้นตั้งแต่ฟันกรามน้อยนะคะ ก็ใส่น้ำยาไปที่ตัวฟัน1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุด7จุด8จุด9จุด10จุดประมาณ10ซี่บนนะคะ หรือถ้าใครยิ้มไม่กว้างมากหรือเป็นคนจัดฟันที่ถอนฟันกรามน้อยไปก็คือใส่ที่8ซี่หน้านะคะ ใส่น้ำยาเป็นจุดๆเนี่ยค่ะไปที่8-10ซี่ทั้งฟันบนและฟันล่าง ฟันล่างก็เหมือนกันนะคะ เว้น2ซี่ท้ายนะคะ เริ่มที่ฟันกรามน้อยนะคะ ดันน้ำยาออกไปเป็นจุดๆกึ่งกลางของผนังด้านหน้าที่เราจะฟอกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ถ้าเป็นฟันหน้าล่างเนี่ยเรายิ่งต้องใช้จุดน้ำยาเล็กๆเลย เล็กๆเลย เพราะว่าใช้เยอะก็ไม่ได้ช่วยให้ขาวอย่างที่หมอบอกแล้ว ถ้าใส่น้ำยาเยอะมันก็จะล้นเกินเปล่าประโยชน์นะคะ ฟันหน้าล่างเราซี่เล็กเราก็ใช้น้ำยาน้อยลงน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันใส่ที่ฟันบน 8-10 ซี่ ใส่ที่ฟันล่าง 8-10 ซี่นะคะ ที่ผนังด้านหน้าของตัวถาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เอาตัวถาดเนี่ยค่ะมาใส่เข้าไปที่ปากของเรานะคะ ฟันบนก็ใส่เข้าไปท่านี้นะคะ ฟันล่างก็ลงท่านี้ เพราะฉะนั้นบนกับล่างก็จะอยู่ด้วยกันในปากเราแบบนี้ พอใส่เข้าไปแล้วมันจะพอดีเพราะว่ามันพิมพ์มาจากฟันของเราเลยนะคะ เราก็อยู่ในตำแหน่งที่ปิดปากลงมานะคะ แล้วก็กัดแบบสบายๆไม่ได้ต้องกัดแน่นนะคะ อยู่แบบนั้นเลย แล้วก็นับระยะเวลาคือ2ชั่วโมงแล้วค่อยเอาออกนะคะ หมอทวนให้อีกครั้งนะคะ เวลาฟอกสีฟันนะคะ ให้ตั้งต้นจากการแปรงฟันก่อนเสมอนะคะ เป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่2ก็คือการใส่น้ำยาลงไปที่ตัวถาดนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่3ก็คือใส่เข้าไปในปากเรานะคะ แล้วรอระยะเวลา2ชั่วโมงถึงจะเสร็จนะคะ ตอนเสร็จแล้วนะคะ เอาตัวถาดออกมาจากปากได้นะคะ ส่วนฟันของเรานะคะ เราอาจจะใช้วิธีบ้วนน้ำเยอะๆนะคะ หรืออาจจะแปรงฟันซ้ำก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ สมมุติว่าถ้าเราเพิ่งแปรงไปเราก็ฟอก2ชั่วโมง แล้วเราก็กำลังจะเข้านอนแบบนี้เราก็อาจจะไม่ได้ต้องแปรงซ้ำแต่ต้องบ้วนน้ำออกเยอะๆ เจือจางตัวน้ำยาให้ไม่เหลือตกค้างอยู่ในปากเรานะคะ แต่ว่าถ้าเราฟอกแบบใส่นอนมาทั้งคืนพอตื่นเช้ามาอันนั้นเราก็แปรงฟันใหม่ไปตามปกติได้เลยนะคะหมอหวังว่าคลิปการฟอกสีฟันด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่สนใจการฟอกสีฟันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการฟอกสีฟันนะคะ สามารถถามหมอได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะคะ หมอจะได้มาตอบให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ